สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ วันนี้ครูแซนดี้พามาออกนอกสถานที่ ก็คือเป็นช่วงหน้าหนาวกำลังมาเยือน ก็พาเรามาดูบรรยากาศใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ก็เป็นตอนนี้ก็ประมาณ5โมง 5โมงเย็น ก็เลิกงานมาก็พามานั่งชมวิวตรงนี้นิดนึง บรรยากาศเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสี เสียงนกร้อง <laughs> ชอบบรรยากาศแบบนี้มากค่ะ เดี๋ยวเราเดินลงไปทางนู้นดูเนาะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ จะมีสีสลับกันไปงดงามมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้น ไม้ก็จะออกสีเหลืองแล้ว สวยงาม เขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เราจะเดินไปฝั่งนู้นเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ก็พาชมบรรยากาศ นิดนึง เก็บบรรยากาศช่วงที่เป็นเขาเรียกว่า เอาถ้ำเนาะ เป็น ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี งดงาม เริ่มเปลี่ยนสี ขอบคุณค่ะ คน1 ล้านคน <laughs> ครูแซนดี้พามาเที่ยวชมใบไม้เปลี่ยนสี สวย เดี๋ยวอีก อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวพออีกหน่อยเขาจะเปลี่ยนสีเยอะกว่านี้ ตอนนี้ก็มีแค่เนี้ยค่ะ เหมือนกับว่า ยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ แต่ว่าอีกสักประมาณ เดือนกว่าเนี่ย ก็จะเป็นเหลืองอร่ามขึ้นเยอะกว่านี้ อันนี้ก็ เริ่มจะ ประมาณเนี้ยค่ะ งดงาม ออกมา เดินข้างนอกก็เห็นก็อดใจไม่ได้ก็เลยว่าเดี๋ยวไลฟ์สดสักหน่อยนึง เพราะว่าเก็บภาพธรรมชาติตรงนี้เอาไว้ดู เดี๋ยวเดินเลาะไปตรงนั้นหน่อยสิ มัน เห็นสวยๆฝั่งนู้น ขอบคุณหลายๆเด้อ ใครเข้ามารับชม <coughs> ฝั่งนู้นก็จะงดงาม เดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งจะสวยงามมาก <coughs> ก็เก็บบรรยากาศเอาไว้ เราได้กลับมาดูอีก งดงามมากค่ะ เขาเป็นสลับสีกัน สีเหลือง สีเขียว เขาสลับกัน ใบไม้เปลี่ยนสีช่วงนี้จะสวยแบบหนาวๆ หนาวแต่สวย สวยงามมาก เนาะ ต้นนี้จะเป็นเขาเรียกว่า forever green เหมือนกับว่า green forever เนาะเหมือนกับว่าเขียวตลอดกาล เป็นเหมือนคล้ายๆต้นคริสต์มาสเขาจะเขียวตลอดทั้งปี เป็นพุ่มใหญ่ๆเนี่ยคู่กันต้นเนี้ย เขาจะเขียวทั้งปีของเขาอย่างนี้ งดงาม ดูก็หลงไหลนะคุณซันดี้ว่าเป็นเหมือนภาพวาด งดงามมาก สวย เดินไปตรงนั้น ต้นไหนที่เขาเหลืองก่อนเขาก็จะร่วงก่อน ชอบเสียงนก <laughs> เสียงนกร้อง โอเคค่ะ ได้เจอกันนิดนึง ขอบคุณมากค่ะ ใครที่เข้ามาชมย้อนหลัง แล้วก็ขอบคุณคนที่ ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณพวกเราทุกคนเนาะ แฟนเพจ FC ที่ติดตามกันตลอด ก็มีถ่ายบรรยากาศให้เราได้เห็นบ้าง แล้วก็จะแบ่งปันเรื่องราวของการใช้ชีวิตประจำวัน เรื่องราวของวิชาใจ เรื่องราวของการปลดล็อกด้านการเงิน วันนี้ก็เป็นชิลๆเนาะวันอาทิตย์ เสียงนกร้อง ชอบบรรยากาศนกร้องมากเลย ขอบคุณเนาะ เหมือนกับว่า อุดมสมบูรณ์ ขอบคุณความโชคดี ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ที่อยู่รอบกายเรา ขอบคุณพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ล่ำลากันไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย